สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำผักดองกินนะคะวันนี้เนี่ยจะเป็นผักอันนี้ผักจากสวนแม่นะคะ หอมดองแล้วก็กระหล่ำนะคะ ผสมกันกระหล่ำดองกระหล่ำกับหอมดองนะคะ โอเคแล้วก็เตรียมอันนี้น้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวที่เราก่อนหุงข้าว เราก็ ซาวข้าวแต่น้ำแรกน้ำน้ำแรกเราก็ทิ้งไปนะคะ อย่างสมมติ ข้าวเราเราไม่แน่ใจว่าสะอาดหรือเปล่าบางทีเนาะ อย่าง แถวบ้านเราเขาจะว่าใส่สารกันแมลงไม่ได้หมายเคยได้ยินข่าวนะคะ เหมือนว่า เออไม่ให้แมลงมัน กินกัดกินอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้ใส่ในข้าวสารนะแต่ไม่รู้เขาใส่ที่ไหนนะ อาจจะใกล้เคียงอะไรเงี้ยเราก็ล้างค่ะล้างทิ้งเลยค่ะ แม่เนี่ยเขาชอบกินข้าวสารดิบใช่ไหมแล้วพอนานๆไปอ่ะเขาจะเป็นคันที่คอค่ะต้องไปหาหมอ คันกลัวแกจะเป็นอะไรไปเงี้ยค่ะเขาก็คันเจ็บไปหาหมอเรื่อยแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะเป็น อืมก็เขาชอบกินข้าวสารนะคะ อืม ก็ล้างล้างทิ้งไปเลยน้ำสองน้ำค่ะสองน้ำสามน้ำก็ได้ค่ะแล้วก็เราก็ค่อยเอาน้ำซาวข้าวเนี่ย มาใช้กันนะคะอืม ก็ หั่นหอมตัดหอมก่อนค่ะ อันนี้ก็แล้วนะใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยกระหล่ำ กระหล่ำซอยแล้วก็อันนี้เราก็จะตัด ตัดเป็นสามส่วน ไม่ต้องเอาชิ้นใหญ่มาก ตอนเด็กๆชอบกินมากเลยนะคะ หอมดอง ตอนนี้ก็ยังชอบกินอยู่นะ ผักดอง ผักดองถ้าเราทำ เราไม่ใส่สารเคมีอะค่ะ ดองไม่นานเนี่ยจะมีประโยชน์นะคะเพราะมันจะมีแบคทีเรียนะคะ ที่มีประโยชน์บางตัวเหมือนพวกโยเกิร์ตอะไรเงี้ยค่ะคนญี่ปุ่นเขาบอกมานะคะเขาว่าผักดองอ่ะมีประโยชน์นะคะพวกมีแบคทีเรียบางอย่างเนี่ยค่ะแต่ก็ไม่ควรกินเยอะนะคะ คนญี่ปุ่นเขาจะกิน อาหารหลากหลายค่ะ กินอาหารหลากหลายแต่ว่าอย่างละนิดๆหน่อยๆนะคะเขาไม่ได้กิน เยอะนะคะตามแบบโบราณนะคะแต่แต่ว่าสมัยใหม่เขาก็อาจจะ วัฒนธรรมอเมริกันเข้ามาใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ ก็จะกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ กินทุกอย่างแต่ว่านิดๆหน่อยๆกินปลากินถั่ว กิน ผักดองเงี้ยค่ะอืม โอเคต่อไปแล้วก็จะ โรยเกลือ โรยเกลือเข้าไปก็ประมาณ ขยำนะคะ ขยำจนผักเนี่ยค่ะสลดนะคะ จนน้ำเนี่ยมันคายออกจากตัว ผัก อันนี้ผักนี้เมื่อวานตากไว้นะคะ ล้างแล้วก็ตากไว้ให้มันไม่สดมาก ตากไว้วันหนึ่งแล้วค่ะ ขยำเสร็จแล้วเราก็จะไปล้างออกนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราใส่เกลือไปเยอะๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวขอเวลาขยำแป๊บนึงนะคะ ค่ะ ขยำจนเขานิ่มอย่างนี้นะคะ เอาน้ำแบบให้เขาคายน้ำออกเนี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะล้าง ล้างก็ นะคะ จนเขานิ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ เราก็จะล้างนะคะ เทน้ำลงไป แสบตามากๆเลย ค่ะ เสร็จแล้วก็ ปั้น ใส่ในภาชนะเก็บไว้ นี่ทำไม่เยอะนะคะ ทำแค่พอทาน เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวไม่มีใครกินด้วย ก็ ทำคนเดียวกินคนเดียว นะคะ โอเค ต่อไปเราก็ทำ ขั้นตอนต่อไปก็จะใส่เกลืออีก ไม่ต้องใส่เยอะมาก เดี๋ยวเค็ม ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ก็ใส่ข้าวเนี่ยค่ะ ใส่ข้าว ไปผสม เหมือนก็เหมือน อะไรนะ เหมือนทำปลาส้มอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำปลาส้ม ทำแหนมเงี้ยค่ะ ใส่ข้าวเข้าไป ให้เขาเกิดปฏิกิริยา ค่ะ ก็เตรียมภาชนะมาใส่นะคะ จะเป็นแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ หรือว่าแบบนี้ก็ได้นะคะ ตามชอบค่ะ แต่ว่าเราจะใช้แบบนี้นะคะ เอา ต้มผักเนี่ยใส่ แบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ เทน้ำซาวข้าว มันน่าใส่กระหล่ำอีกนะ น่าใส่ น้ำใส่ข้าวลงไป โอเค อันนี้เขาไม่เต็มนะคะ ไป ขยำกระหล่ำมาเพิ่มนะคะ เพิ่มให้เขาเต็ม จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เนี่ยค่ะ โอเค ฝาค่ะแล้วก็ ซักแล้วแต่ความเปรี้ยวนี่แล้วแต่อากาศนะถ้าอากาศร้อนๆเขาจะเปรี้ยวไวค่ะ ถ้าอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่อย่างที่นี่ยี่สิบองศาแล้วนะคะก็แต่ว่าไม่ร้อนเท่าไทยแต่ที่ไทยก็คงจะได้ทานเร็วนะคะ ก็ลองมาชิมดูก็ได้ค่ะเปิดฝาแล้วก็ชิมดู ไม่ต้องปิดแน่นมาก โอเคค่ะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะผักดองของเรานะคะ ค่ะ